ตังปณิตังยาตัสสะกาสกายมุนิสเตโหนโตสัพพตาเอกัสสมิงสัมมายะเหสยิเตยะตังอภินันทิตัวโลก
นะครับทุกอำเภอครับ ประจำปี 2565 ครับ นะเราจัดกันทุกปีครับณมณฑลพิธีพระหลักเมืองน่านวัดมิ่งเมืองครับพี่น้องครับและก็อยากจะเชิญชวนทุกท่าน ในวันพรุ่งนี้นะฮะจะมีในเรื่องของพิธีในช่วงเช้านะครับหลังจากนั้นก็จะมีในเรื่องของ การถวายพระป่านะฮะจำนวน 10,000 ซองซองละ100 บาทนะฮะอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะฮะที่ มีจิตเป็นกุศลนะฮะชอบในการทำบุญครับเชิญได้เลยที่วัดมิ่งเมืองนะครับ ของเราถือว่าเป็นวันพญาวันครับพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีมากๆนะฮะ ทำอะไรก็จะสำเร็จ ก็คง จะหวังไปในเร็ววัน เราก็หวัง เที่ยวกันได้ครับพี่น้องครับ
ที่เราสักการะบูชาและศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่มี ทั้งนะคะขณะนี้ พระเจ้าฟ้านะคะอัญเชิญเข้าบริเวณวัดมิ่งเมืองนะคะพระเจ้าฟ้านี่จะนำความชุ่มฉ่ำนำฝนฟ้าฝนมาให้ หญิงอยู่สองท่านนะคะนาหมื่นกับบ้านหลวง ที่บอกเครือไปแล้วนะคะแล้วก็ด้าน ค่ะการแสดงฟ้อนต้อนรับหรือถวายในครั้งนี้จากกลุ่มสตรีแม่บ้านเทศบาลเมืองน่านโดยการนำของ ทั้ง15 อำเภอนะคะวันนี้ท่านในอำเภอมาเองทุกๆอำเภอเลยนะคะถือคนโทนเดินมาด้วยตนเองนะคะเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดน่านทั้ง15 อำเภอค่ะ ค่ะขณะนี้ทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่าน ชัยนรงค์วงศ์ใหญ่นะคะได้อัญเชิญน้ำสรงพระราชทานนะคะเพื่อจะไปประดิษฐานที่บนบุษบ
อำเภออย่างนี้
ค่ะทุกท่าน
อำเภอเมืองน่าน
ขณะนี้นะคะท่าน
เดี๋ยวนั้นลงเด้อ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
ตั้งคู่
ท่านณรงค์ชัยวงศ์ใหญ่นะคะ ได้อัญเชิญน้ำสรงพระราชทาน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านประธานในพิธีและบูชาพระรัตนตรัย
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สัจจังโพจยานุตยาเตนะสัจเจนะกะ
ขอบพระคุณครับ
สุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิตานังอุปกัปปติ อิทิตังปัจจิตังจตุสัพเพปุเรนตุสังก
เป็นศิลปะแบบพื้นเมืองน่านซึ่งได้อัญเชิญจากวัดแสงดาวตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียง จังหวัดน่านครับได้ร่วมขบวน